ทางนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพม่ามาแล้ว
ต้องส่งข้อความไปบอกทัพหลัง มามา
เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆตรงนี้มันไปไหนกันวะ
งั้นไปทางไหนไหมลูกพี่
เออไปทางไหนอัน
ไป
เฮ้ยมันอยู่นั่นฆ่ามัน สงสารทารบหน่อยดีกว่ารู้นะว่าเก๋าแต่ช่วยเบาๆหน่อยนะโก อย่าหมาหมู่
อย่าเรียกว่าหมาหมู่ให้เรียกว่าทีมเวิร์กเว้ย
ไปฆ่ามัน
เออเมียข้าเมียจ๋า ถึงเจ้าไม่ใช่ศัตรูของข้า แต่ข้าก็อยากฟันเจ้า เมียจ๋า เจ้าไม่ใช่ศัตรูของข้าแต่ข้าก็อยากฟันเจ้า
ไม่นะ ไม่นะพี่คุณละถ้วยพี่ต้องไม่ตาย
ไปลูก เฮ้ยน่ารักนี่นี่หว่าเราจะตีทำไมอ่ะรักกันให้ทุกคนถ่ายรูปถ่ายรูป
แอป SNOW แอปสุดฮิตจากเกาหลีที่จะทำให้การเซลฟี่ของเพื่อนๆไม่น่าเบื่ออีกต่อไป สามารถดาวน์โหลดได้แล้วฟรีๆที่ App Store และ Play Store รีบโหลดกันเลยนะครับฮาจริงๆ <laughs>